อุ๊ยแย่แล้วล่ะที่ไหนก็ไม่มีชื่อของเขาเลย เอาว่าจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเอาไว้เข้าตัวรอดได้นะ
เฮ้ย
ข้าจะกลับบ้านแล้วไปดูที่บ้านดีกว่านะนะ
นั่นน่ะสิไปดูที่บ้านก่อนเถอะนะ
จูดี้รบกวนเธอแล้วนะ
เออน่าไม่เป็นไรอะกลับไปบ้านเถอะดูซิว่าถึงหรือยังนะคุณไปส่งหน่อยนะคะ
ได้ได้ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง
ระวังตัวด้วยนะ
จ้าจ้าไปก่อนนะ
อืม บ๊ายบาย
เอาเสียครับ
เอาลูกฟูเห็นอาเหวินมาหรือยังฮะ
ยังครับจะไม่เห็นกลับมาเลยล่ะครับเนี่ย
ตายแล้วแย่แล้ว ก็เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คงไม่เป็นไรหรอกนะเข้าบ้านก่อนเถอะปะ
อาเหวิน
อ๋อแกมานี่เองเหรอ bye bye พวก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คุณไปไหนมาฮะ
ไปไหนก็ไปตีสนุกมาสิ
ตีสนุกเหรอไม่ได้ทำงานเหรอ
อืม ใช่ผมน่ะทำงานอยู่นะแต่เจ้าพวกบ้ามาลากผมไปในความจริงผมไม่อยากไปหรอกนะ
โอ้ยฉันนึกว่าคุณเกิดเรื่องซะแล้วอ่ะ
เกิดเรื่องอะไรเหรอ
ก็เห็นรถคุณถูกตีจนไฟหน้าแตกอะสิ
รถผมเหรอ ผมมาเจอครับถึงได้เห็นรถผมอย่างนั้นไม่รู้ยังไม่รู้เลยเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ
รู้ไหมคุณเล่นสนุกสนุกแต่ฉันหาคุณตามโรงพยาบาลอ่ะ
หาโรงพยาบาลอะไร
ก็นึกว่าคุณถูกเขาตีจนน่วมมาสิ
ใครจะมาตีผมจนน่วมแล้ว อย่าซีเรียสสิครับผมไปเล่นสนุกหน่อยคุณก็ไปหาผมที่โรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอฮะ เอ้ยหาเรื่องแท้ๆเลย
อ๋อ ฉันหาเรื่อง อะไรๆฉันก็หาเรื่องหมด
เอาอย่าโดนนี่เป็นอะไรไปอีกแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่นะ
เดี๋ยวก่อน ตามเข้าไปหน่อยสิเอาเหวินไปสิ ตามเข้าไปสิ โถ่เอ้ย
某天你要别去，或会伤心流泪，仍学会面对。孤。